One, two, three, come on!
สี่สิ่งในโลกนี้ที่ใช้เงินซื้อไม่ได้ หนึ่งคือความรัก เราไม่สามารถใช้เงินไปบังคับให้ใครมารักเราได้ สองคือเวลา เราไม่สามารถใช้เงินซื้อเมื่อวานกลับคืนมาได้ สามคือชีวิตเรา ถึงเราจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน เราก็ไม่สามารถซื้อชีวิตกลับคืนมาได้ สี่คือมิตรแท้ เราไม่สามารถใช้เงินซื้อมิตรแท้ได้ มิตรแท้ต้องใช้ใจแลกใจ จึงอยากจะมาส่งพลังบวกให้ทุกคนได้คิดบวกกันเยอะๆ เมื่อใจเราคิดบวกแล้ว สิ่งที่ไม่น่าสุขเราก็สุขได้ เมื่อใจเราคิดลบแล้ว สิ่งที่ไม่น่าทุกข์เราก็ทุกข์ได้ กำลังใจอยู่ใกล้เรานิดเดียว แค่เราหันไปมองกระจกแล้วยิ้มให้กับตัวเอง นั่นแหละคือกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆ